สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วครับผมในตอน รีวิวสายพันธุ์เมล่อนนะครับ เมล่อนที่ผมจะมารีวิววันนี้ก็คือ ตัวนี้เป็น F2 ครับผม เป็น Crown melon F2 สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับผม ถามว่า Crown melon คือเมล่อนอะไรผมก็ Crown melon ก็คือเมล่อน อีกตัวหนึ่งครับผมของประเทศญี่ปุ่นนะที่ อยู่ในเป็นเมล่อนเกรดระดับสูงนะครับผมที่เขาขายกันในประเทศญี่ปุ่น ก็เพื่อนๆลองไปหา ดูประวัติอะไรต่างๆก็ได้ครับผม Crown melon สำหรับเมล่อนตัวนี้ หลายๆคนคงถามว่าทำไมไม่ปลูก F1 ไปเลยเพราะว่า F1 หาไม่ได้ครับผมเพราะว่า ทางประเทศญี่ปุ่นเขามีการ ควบคุมครับผมไม่ให้ จำหน่าย F1 ของ Crown melon ตัวนี้นะครับในส่วนนี้เราก็ได้แค่ควักเมล็ด จากลูกที่เราซื้อมาครับผมมาปลูกครับผม ก็ ทำได้แค่นี้จริงๆครับผมก็ F1 นี่ ทางญี่ปุ่นเขาไม่ปล่อยมาครับ เขาค่อนข้างที่จะห่วงพันธุ์มากๆเลยนะครับผมเพราะว่าเป็น เมล่อน เกรดสูงๆของเขาครับผม สำหรับเมล็ดที่เอามาปลูก ตัวนี้นะครับผม เมื่อช่วงซัมเมอร์ของปีที่แล้วผม ได้มาจากเมืองฟุกุโรอิครับผมจังหวัดชิซุโอกะครับผม ที่เป็นแหล่งที่ปลูก Crown melon ตัวนี้ครับผมแล้วก็ ผมได้ซื้อกลับมาด้วยแล้วก็ ควักเมล็ด จากลูกที่ผมซื้อมาเนี่ยเอามาปลูกครับผม ที่จริงแล้วผมได้ทดลองปลูกมา 2-3 รุ่นนะครับสำหรับ F2 ตัวนี้ ผมคิดว่ามันได้ผลออกมาที่ไม่ได้ต่างกันมากครับผม ในการปลูกแต่ละรุ่นก็ได้ใกล้เคียงประมาณเนี่ยครับผม ทั้งลายทั้งขนาด แล้วจะให้ดูลายจริงๆนะครับผมก็ลายของ Crown melon ลายเขาจะโตกว่านี้ครับผมเส้นจะใหญ่สวย เรียงกันเป็นระเบียบครับผมสำหรับ คาวจริงๆนะครับผม อันนี้เราปลูก F2 ก็ลาย ก็จะเล็กลงมาครับผมก็จะ drop ลงมาหน่อยเพราะว่า เป็น F2 อะเราปลูกมันก็จะกระจายพันธุ์ ออกไปครับผม จะได้ ลักษณะที่ ไม่เหมือน ลูก ของต้นแม่มันจริงๆนะครับ ไม่เหมือนปลูก F1 นะครับผม เหมือนลูกที่เราซื้อมาคราวจริงๆครับก็ มันจะแตกต่างกันไป เราปลูก F2 นี่ต้องทำใจยอมรับครับผมเพราะว่า มันจะไม่ได้เหมือนลูกที่เราซื้อมากินหรอกครับ ก็ อย่างเราปลูก F2 นี่คือปัญหาเราต้องเจอแน่นอนครับผมเพราะว่าอย่างที่ผมปลูก F2 ของคราวเนี่ยก็เท่าที่เจอมาปลูก 2-3 รุ่นครับผม บางต้นดอก ตัวเมียไม่มาบ้างก็มีผมดอกตัวเมียไปติดที่ข้อสูงๆครับข้อที่18 19 20นู่นก็มีครับผมคือ ในแขนงเขาอ่ะไม่มีดอกตัวเมียเลยนะครับ ก็บางทีก็เจอลูก ไม่ใหญ่บ้างก็มีผมเวลาปลูกไปลูกเนี่ย ได้ลูกนิดเดียวจิ๋วเดียวเองครับ ก็ปัญหามันก็จะมี แตกต่างกันไปครับผม อย่างที่ผมบอกผมปลูก F2 ต้องทำใจนิดนึงครับผม ในส่วนของการปลูกครับผมเริ่มจากเมล็ดครับผมเมล็ด ที่เราควักมาจากลูก Crown melon ก็เป็นเมล็ดค่อนข้างใหญ่ครับผมเมล็ดเขา มีขนาดที่ใหญ่และหนามากนะครับก็ เพาะได้ออกมาโอเคครับในส่วนของการเจริญเติบโตในบ้านเราก็สามารถทำได้ดีครับผม ก็ เหมือนเมล่อนปกติทั่วไปครับผมที่ เจริญเติบโตได้ ในสภาพอากาศบ้านเรา เราไม่มีปัญหาอะไรครับผมในการเจริญเติบโตของเขา ในส่วนของลำต้นและใบครับผมลำต้นเขา ค่อนข้างใหญ่นะครับผมเดี๋ยวลองเอาเทียบกับดินสอนะครับ ใหญ่ไหมครับ ข้อใหญ่ข้ออวบครับผมใบก็ ใหญ่นะครับ เดี๋ยวดู ใบเขียวใบหนา ใบตรงคำว่าหนาเนี่ยหนานี่หนาจริงๆนะครับผมใบเขา หนาและแข็งมากครับผม อย่างกับมันบ้าใบเลยครับตัวนี้ ให้ดู ใหญ่ไหมครับ ก็ใช้ได้นะครับก็ ใหญ่เขียวหนา ก้านใบใหญ่ครับผม ท่อลำเลียงก็ ใหญ่มาก ต้นแข็งแรงครับผม อยู่บ้านเรานี่ก็ ต้านทานพวก แมลงโรคเชื้อราโอเคเลยครับ เสียตรงลูกที่ไม่ค่อยจะใหญ่เท่าไหร่นะครับผม ปลูกมา 2-3 รุ่น ได้ลูกไม่ค่อยใหญ่ครับผมเท่าที่เคยปลูกมาได้ผมปลูก ไม่เคยเกิน2 โลสักรุ่นเลยครับผม บางลูกก็ได้เล็กครับผมเนี่ยอย่างลูกเนี่ย ก็ไม่เป็นไรครับผม <laughs> ต้องทำใจครับผมอย่างที่บอก ปลูก F2 เอาแน่เอานอนไม่ได้ผมเพราะว่า พันธุ์มันไม่นิ่งไปละเราปลูก F2 เรื่องความแข็งแรงนี่โอเคครับผมมัน ก็ทนทานระดับหนึ่ง สำหรับลำต้น ปลูกได้ในบ้านเรา ครับเมื่อเราดูองค์ประกอบภายนอกของมันแล้ว เข้าข่ายว่ามัน สุก เราก็จะมาตัดกันเลยนะครับผมตัวนี้น่าจะได้อยู่ที่ 47-48 วันนะครับผม ก็ดูจากใบ ใบนี้ก็โทรมครับเหลืองละ เมื่อกี้ผมจับ กดที่ตูดมันก็เริ่มจะกดแล้วบุ๋มๆนะครับก็ ผมก็จะตัดเลยนะครับ เอาครับ เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเรา ลอง ไปดูเนื้อมันครับผม ครับก็มาถึงช่วงเวลาของการ ผ่าดูเนื้อแล้วนะครับผม ก็ ลองมาดูลาย ใกล้ๆอีกทีนะครับ ลายจะออกเส้นเล็กๆนะครับผม ไม่ค่อยจะนูนมากครับผม ลายถี่สม่ำเสมอนะครับก็ ถือว่าสวยงามเหมือนกันนะครับ ลักษณะความเหมือน Crown melon นะครับผม สำหรับการปลูก F2 นี่ก็คือทรงลูกนะครับผมทรงลูกยังคง เชฟลูกครับผมยังคงเหมือน Crown melon ที่ซื้อมาจากญี่ปุ่นนะครับผมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งของเขาที่เหมือน ยังเหมือนเดิมก็คือ ตรงขั้วก้านนะครับผม ก็คือมันจะต่ำนะครับผม ก้านมันจะต่ำช่วงเนี่ยช่วงข้อเนี่ย ช่วงขั้วมันกับก้าน จะมีความห่าง จากขั้วนิดเดียวผม ขั้วสั้น เมล่อนบางตัวก็ขั้วยาวนะครับผม ยาวขึ้นมาแบบนี้แบบนี้ แต่ Crown melon จะ ขั้วเขาจะสั้นครับ เดี๋ยวเรามาลองดูน้ำหนักกันบ้างนะครับผมว่าจะหนักเท่าไหร่นะครับลูกนี้ ตัวนี้ได้โล6นะครับผมเกือบจะโล7แล้วนะครับ สำหรับ Crown melon จากประเทศญี่ปุ่นจริงๆนะครับผมเขาจะกำหนดน้ำหนักมาประมาณโล4โล5นะครับผม ก็น้ำหนักโล4โล5นี่เป็นมาตรฐานของเขาผมที่เขาทำออกมา เกือบทุกลูกนะครับผมจะน้ำหนักโล4โล5ครับผมเพราะว่าเขามีไซส์มาตรฐานของเขาหรือว่าเขากำหนดมาตรฐานของเขาไว้ มา เท่านั้นนะครับผมก็ส่วนลูกนี้ก็หนักเกินมาตรฐานของ Crown melon มานิดนึงครับผมก็ไม่เป็นไรครับ เราปลูกกินเองครับผมไม่ซีเรียสเนาะครับผม ครับเรามาผ่าดูเนื้อข้างในกันดีกว่านะครับผมว่า เนื้อในจะเป็นยังไงครับ หอมครับผม ลงมีดไปนี่กลิ่นขึ้นมาเลยนะครับ น่าจะฉ่ำมากครับผมดูการผ่าละน้ำไหลออกมาเลยนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะผมว่าเนื้อเขาจะเป็นยังไงครับ ฉ่ำแน่นอนนะผมตัวนี้ไม่ต้องพูดเลยผ่าออกมาแล้วน้ำไหลมาเลยเดี๋ยวขอตัดไม่สุดนะครับ ดูนะครับ ฟืบโอ้โหสวยครับสวย เนื้อหนาใช้ได้เลยครับผม เดี๋ยวนะครับขอวางดีๆก่อน ดูเนื้อเขาครับ เนื้อหนาครับผมใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวดูในลูกนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย สวยครับสี อมน้ำผึ้งครับผม เขียวอมน้ำผึ้ง ฉ่ำมากครับผมน้ำยังไหลอยู่เลยนะครับ เห็นไหมครับ กลิ่นหอมใช้ได้ครับผมหอมไม่ได้หอมมากนะครับผมหอม เดี๋ยวขอตัดเนื้อ แล้วชิมก่อนนะครับ ความนุ่มนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับลงมีดไปนี่รู้เลยครับว่า นุ่มมากครับ เนื้อค่อนข้างฉ่ำเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวขอชิมก่อนนะครับผม หวานนะผม หวานนุ่มเนื้อละเอียดครับผม นุ่มละมุนนะผม เนื้อละเอียดนุ่มมากครับ ความหวานนี่ไม่น่าจะต่ำกว่า15 บริกครับผม เดี๋ยวเรามาวัดความหวานกันดูนะครับว่าจะหวานเท่าไหร่นะครับ คิดว่าน่าจะประมาณ15 บริกครับ วัดกลางเนื้อเหมือนเดิมนะครับผม ใหญ่ไปตัดหน่อยนะครับ จะบีบน้ำ เดี๋ยวบีบน้ำเข้าเครื่องวัดก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตส่องแป๊บหนึ่งครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ได้อยู่ที่ 15 บิกกลางๆครับผม อยู่ระหว่าง 15 กับ 16 นะครับผม ก็ถือว่าหวานใช้ได้ครับผม กำลังกินอร่อยเลยครับผม ประมาณ 15 บิกนี่ ถือว่าโอเคครับ หวานกำลังดีครับ เนื้อละเอียดครับผม ลองดูใกล้ๆชัดๆครับ เนื้อเขาละเอียด นุ่มละมุนมากครับผม ผมชอบตรงที่เนื้อเขาละเอียดนะครับผม สำหรับเรื่องรสชาตินะครับผมที่ถามว่า คล้ายกับ คาวที่หิ้วมาจากญี่ปุ่นหรือเปล่าครับผม ตัว F2 ตัวนี้มันก็มีส่วนคล้ายนะครับผม รสชาติคล้ายๆกัน ในส่วนของความละเอียดของเนื้อก็ พอๆกันนะผม คาวที่หิ้วมาจากญี่ปุ่น ผมก็กินแล้วมันก็ไม่ได้แบบจะอร่อยอะไรมากมายนะครับผมก็ ตัวนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับผม แต่กลิ่นตัวนี้จะ drop ไปนิดหนึ่งครับผม ต่างจาก คาวที่มาจากญี่ปุ่นนะครับผม เพราะว่าเราปลูก F2 เนาะ คุณสมบัติความเด่นของมันมันก็จะหายไปเพราะว่าเราปลูก F2 แต่ก็ถือว่าสุดยอดนะครับผม ถ้าเป็น F2 แล้วได้ขนาดนี้นะครับ ผมว่าคุ้มค่ากับการปลูกนะครับผม ใครที่มี F2 ของคาวอ่ะ ปลูกเลยครับผม ผมว่าคุ้มค่ามาก ถือว่าไม่เสียเวลานะครับผม ถึงแม้ว่าเขาจะเป็น F2 ก็ตามนะครับ มันอาจจะมีปัญหาระหว่างการปลูกนิดหน่อยนะครับ แต่ก็สามารถปลูกได้ครับ ลองมาดูเนื้ออีกทีนะครับ เมล็ดเลี้ยงสวยงามนะครับ เนื้อหนาใช้ได้เหมือนกันนะครับ สีสวย สีอมน้ำผึ้ง เมล็ดมีเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ก็ใครอยากได้เมล็ดก็ ตัวนี้ก็คงจะเป็น F3 แล้วนะครับ ก็ถ้าใครอยากได้ก็ลองติดต่อผมมานะครับ อาจจะแจกไป คนละ10เมล็ดครับผม ตัวนี้เอาไปปลูกก็เป็น F3 แล้วนะครับผม ใคร อยากเอาไปพัฒนาพันธุ์อะไรพวกเก็บเมล็ดพันธุ์ก็ ลองดูได้นะครับผม แต่ F2 ไม่มีแจกแล้วนะครับผม เพราะว่าผมเคยแจก F2 ไปแล้วนะครับผม พอดีว่ามันหมดไปแล้ว ก็ถ้าใครสนใจ F3 นี่ก็ ลองติดต่อผมมาครับผม แจกฟรีครับผม ไม่คิดตังค์หรอกครับ ครับผมสำหรับ Crown melon F2 ตัวนี้ก็ โดยส่วนตัวผมเองแล้วเนี่ย ก็ผมถือว่า คุ้มค่านะครับผมในการปลูกครับผม ถึงแม้ว่า เมล็ดพันธุ์ F2 เนี่ยเขาจะไม่นิยมปลูกกันนะครับผม เพราะว่ามันมีโอกาสเสี่ยง เพราะว่าความแน่นอนของเมล็ดพันธุ์ไม่มีครับผม แต่ คราว F2 ตัวเนี้ยผมคิดว่า ลองปลูกดูแล้วเนี่ย ผมว่ามันคุ้มค่าครับผม เพราะว่าผมปลูกมาประมาณ 2-3 รุ่นแล้วก็ มันก็ได้ผลออกมาประมาณเนี้ยครับผม มันก็ไม่ค่อยแตกต่างอะไรกันมากมายทั้ง 3 รุ่นนะครับ รสชาติออกมาดีมากครับผมก็ ในส่วนที่ผมประทับใจก็คือเนื้อของเขาครับผม เพราะว่าเนื้อเขาละเอียดมากครับผม ละเอียดนุ่มหอม ต่างจาก คราวที่หิ้วมาจากญี่ปุ่นไม่มากเท่าไหร่นะครับผม ในด้านรสชาตินะครับ ก็ สำหรับคลิป นี้ผมก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับ Crown melon F2 ครับผมขอบคุณครับ